สวัสดีเพื่อนๆชาว SAITAME ทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครบ้างที่รู้ตัวจริงของโคนันว่าคือคุโด้ ชินอิจิแน่นอนครับว่าโคนันเนี่ยฉายมาเป็นพันตอนแล้วนะฮะก็ย่อมต้องมีคนที่รู้ตัวจริงของเขาเนี่ยหลายคนแน่นอน เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมารวบรวมทุกคนนะผมที่รู้ตัวจริงของโคนันมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการพูดถึงหรือว่าการ spoil ถึงเนื้อเรื่องของการ์ตูนเรื่องโคนันนะผมเพราะฉะนั้นใครที่กลัวโดน spoil เนี่ยแนะนำว่าให้ปิดหรือว่าข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะผมแต่ถ้าใครที่พร้อมดูแล้วก็ไม่กลัวโดน spoil เนี่ยก็ไปลุยกันเลยครับผม let's go SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะคนแรกครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้ครับผมคนนี้เป็นคนที่รู้คนแรกแล้วก็รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะผมก็คือดรอากาสะนั่นเองครับผมซึ่งพอชินิจิได้กลายเป็นโคนันนะผมคนแรกที่เขานึกถึงนะผมก็คือดรอากาสะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากดรอากาสะทันทีนะผมดรอากาสะนี่แหละครับผมที่เป็นคนที่แนะนำให้ชินิจิเนี่ยปิดบังตัวตนของตัวเองนะผมแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของรันนะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมเขายังประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆที่คอยช่วยเหลือหรือว่าอำนวยความสะดวกให้กับโคนันมากมายนะผมหลักๆเลยที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็คือนาฬิกาปืนยิงเข็มยาสลบนะผมที่มีไฟฉายในตัวนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่ายนะผมแล้วก็รองเท้าเสริมพลังเตะที่เราเห็นกันบ่อยๆนะฮะจึงทำให้ดรอากาสะเนี่ยเป็นคนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของชินิจิในร่างของโคนันเนี่ยดำเนินไปได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองครับผมคนที่สองและคนที่สามผมก็รู้พร้อมๆกันเลยนะครับนั่นก็คือพ่อกับแม่ของชินิจินั่นเองครับผมก็คือคุโดยูซากุและคุโดยูกิโกะนะฮะปรากฏตัวแล้วก็รู้ในอนิเมะตอนที่ สี่สิบสี่นะผมในคดีลักพาตัวเอโดงาวะโคนันนั่นเองผมซึ่งแม่ของชินิจิเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นแม่ของโคนันส่วนพ่อของชินิจิก็ได้ปลอมตัวเป็นชายสวมหน้ากากนะผมแล้วก็ลักพาตัวโคนันไปนะครับพร้อมกับเล่นละครตบตาโคนันนะผมเพื่อให้โคนันเนี่ยหนีไปได้แต่สุดท้ายโคนันก็ถูกจับได้อยู่ดีนะผมแล้วก็ในตอนที่เขาถูกยิงเนี่ยเขาก็พบว่าปืนนั้นเป็นปืนของเล่นนะฮะและพ่อกับแม่ของเขาก็เฉลยว่านั่นก็คือการเล่นละครตบตาเพื่อทดสอบโคนันนั่นเองครับผมและพ่อของเขาก็ยังบอกอีกด้วยว่าโคนันน่ะผิดเองนะที่จำหน้ากากในตัวละครนิยายของพ่อเขาอย่างไนท์บารอนไม่ได้นะผมและทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เอ่ยปากชวนให้ชินิจิเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ลอสแองเจลิสด้วยกันนะผมเพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับแต่โคนันเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปครับผมเพราะว่ากลัวรันเนี่ยจะอยู่ในอันตรายไม่อยากให้ห่างหูห่างตานั่นเองครับผมต่อมาคนที่สี่ครับผมฮัตโตริเฮจินะผมเขาเนี่ยเริ่มสงสัยในตัวโคนันตั้งแต่คดีฆาตกรรมนักการทูตแล้วนะครับแล้วต่อมาในอนิเมะตอนที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ในคดีฆาตกรรมคนบ้าโฮมนะครับผมฮัตโตริเฮจิก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเพราะคิดว่าเขาเนี่ยจะได้เจอกับคุโดชิจิที่ชื่นชอบโฮมมากๆนะครับผมแต่แล้วครับผมก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยโคนันเนี่ยไม่มีทางเลือกจึงได้ยิงเข็มยาสลบใส่เฮจินะผมและใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงปลอมเป็นเสียงของเฮจิแล้วก็ไขคดีจนสำเร็จนะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเฮจิเนี่ยได้ตื่นอยู่นานแล้วแล้วก็เลยดูถึงความสามารถในการไขคดีของชินจิที่อยู่ในร่างของโคนันนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยจำเป็นต้องบอกความจริงกับเฮจิไปอีกคนหนึ่งนั่นเองครับผมต่อมาคนที่ห้าครับผมมิยาโนะอาเคมิครับผมหนึ่งในคนที่มาจากองค์กรชุดดำที่ทำให้ชินจิเนี่ยตัวเล็กลงนะผม ซึ่งเธอเนี่ยปรากฏตัวออกมาในอนิเมะตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ในคดีปล้นเงินพันล้านขององค์กรชุดดำ เธอคือพี่สาวของมิยาโนะชิโฮหรือว่าไฮบาระนั่นเองครับผม โดยเธอใช้ชื่อปลอมว่าฮิโรตะมาซามิในการปล้นเงินของธนาคารร่วมกับเพื่อนอีกสองคนนะผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอเป็นแค่คนในระดับล่างขององค์กรเท่านั้นนะฮะ จนในที่สุดเนี่ยเธอก็สามารถทำการปล้นเงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทได้สำเร็จนะผมเพื่อหวังจะถอนตัวออกจากองค์กรพร้อมกับน้องสาวของเธอนะผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเธอจะทำได้สำเร็จเนี่ยแต่เธอก็ยังถูกพวกองค์กรไล่เก็บหมดอยู่ดีนะผม และก่อนที่เธอจะตายในอ้อมกอดของโคนันเนี่ยเธอก็ได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วโคนันนั่นก็คือคุโดชิจินั่นเองครับผมต่อมาคนที่หกครับผมก็คือมิยาโนะชิโฮหรือว่าไฮบาระไอนั่นเองครับผมน้องสาวของมิยาโนะอาเคมิที่ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ในองค์กรชุดดำนะผมและเธอนี่เองครับผมที่เป็นคนคิดค้นยาอะโพท็อกซิน สี่แปดหกเก้า ที่ทำให้โคนันเนี่ยกลายเป็นเด็กโดยที่เธอเนี่ยปรากฏตัวมาในอนิเมะตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ในร่างของไฮบาระไอนะผมหลังจากที่แก๊งนักสืบเยาวชนเนี่ยได้ทำการไขคดีแบงค์ปลอมได้สำเร็จเนี่ยไฮบาระก็ได้บอกกับโคนันว่าเธอเป็นคนที่ทำยาที่ทำให้ชินิจิเนี่ยตัวหดเล็กลงมาเองและ codename ของเธอก็คือเชอร์รี่พร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างของเธอที่บ้านดรอากาสะให้ฟังว่าสองเดือนหลังจากที่ชินิจิโดนกรอกยาเนี่ยเธอได้เคยแอบเข้ามาสำรวจในบ้านของชินิจิแล้วถึงสองครั้งโดยเธอเนี่ยสังเกตว่าเสื้อผ้าตอนเด็กของชินิจิเนี่ยหายไปเธอก็เลยตั้งข้อสงสัยว่ายาที่เธอทำเนี่ยอาจจะทำให้ชินิจิกลายเป็นเด็กและเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเธอจึงใส่ข้อมูลของชินิจิไปว่าเสียชีวิตแล้วนะครับและการที่องค์กรเนี่ยนำยาของเธอมาใช้โดยพลการจึงทำให้เธอเนี่ยแข็งข้อกับองค์กรสุดท้ายเธอก็โดนใส่กุญแจมือแล้วก็รอเวลาลงโทษนะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ได้กินยาตัวเดียวกับที่เอาให้ชินิจิกินนะผมจนตัวของเธอเนี่ยหดเล็กลงแล้วก็หนีออกมาได้แต่แล้วเธอก็ได้หนีออกมาแล้วก็มาสลบอยู่ที่หน้าบ้านของชินิจินะผมจนดรอากาสะเนี่ยมาเห็นเข้าแล้วก็เลยช่วยเธอไว้นะผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็อยู่ร่วมกับดรอากาสะจนถึงปัจจุบันนะครับคนที่เจ็ดครับผมเบลมอสหรือว่าชาลอนวิยานั่นเองครับผมในอนิเมะตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมชื่อตอนที่มีชื่อว่าปะทะกับองค์กรชุดดำปริศนาคูณสองในคืนเดือนเพ็ญที่เธอได้ปลอมเป็นหมออะไรเดะมาโดยตลอดเพื่อหาโอกาสที่จะจับตัวไฮบาระซึ่งเบลมอสเนี่ยพยายามที่จะกันโคนันออกไปเพราะไม่อยากให้เขาเนี่ยต้องมาเกี่ยวด้วยนะครับผมเพราะเดิมทีแล้วเบลมอสเนี่ยเป็นหนี้ชีวิตของคุโดชิจิและก็รันเนี่ยสมัยที่เขาไปนิวยอร์กนะครับผมแต่แล้วก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะผมทำให้โคนันเนี่ยโดนเข็มยาสลบของตัวเองแล้วก็โดนเบลมอสเนี่ยพาตัวขึ้นรถหนีไปนะครับและในขณะที่เธอจอดรถแอบอยู่ในป่าเพื่อส่งเมลคุยกับหัวหน้านั่นเองนะผมก็พบว่าโคนันเนี่ยมีขั้วไฟฟ้าที่ต่อกับมอนิเตอร์วัดคลื่นหัวใจของเขานะผมซึ่งถ้าหัวใจของเขาหยุดเต้นเนี่ยไฟล์เสียงเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะถูกส่งไปกับตำรวจทันทีและสามารถ tracking ตัวหัวหน้าของเธอได้ครับผมทำให้เบลมอสตัดสินใจยอมแพ้แล้วก็ใช้ยาสลบใส่โคนันก่อนที่เธอจะหนีไปได้นะฮะและในตอนจบนั่นเองยินก็ได้โทรมาถามเบลมอสว่ารู้จักคุโดชินิจิไหมแต่เธอปฏิเสธไปเพื่อต้องการปกป้องคุโดชินิจิเอาไว้นั่นเองคนที่แปดนะผมฮอนโดเอซึเกะในอนิเมะตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงห้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อตอนว่ามุมอับในร้านคาราโอเกะตอนนั้นเนี่ยหลังจากจบคดีครับผมฮอนโดเอซึเกะได้บอกกับโคนันว่าเขาจะไปที่อเมริกาเพื่อเป็น ซี ไอ เอ เหมือนกับพ่อและพี่สาวของเขานะครับนอกจากนี้เขายังบอกโคนันอีกด้วยว่าจะสารภาพรักกับรันแถมยังมีการพาดพิงถึงชินิจิด้วยว่าเขาจะไม่ทิ้งรันไว้เหมือนกับที่ชินิจิทำอย่างแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอเขายังบอกว่าจะพารันเนี่ยไปใช้ชีวิตที่อเมริกาด้วยกันอีกด้วยโคนันหรือชินิจิรู้สึกโมโหนะผมเลยบอกกับฮอนโดเอซึเกะไปว่าไม่ได้เอซึเกะก็ตอบไปว่าฉันไม่ได้บอกนายสักหน่อยแต่ฉันบอกชินิจิต่างหากล่ะโคนันก็เสียงแข็งแล้วก็ตอบกลับไปว่าก็นั่นแหละก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เอซึเกะก็เลยอุทานมาว่าหรือว่า โคนันก็เลยบอกไว้ว่าอย่างที่นายคิดนั่นแหละเมื่อเอซึเกะรู้ความจริงเขาก็หัวเราะขึ้นมาทันทีแล้วก็บอกโคนันไปว่าเขาสงสัยอยู่แล้วว่าโคนันคือคุโดชินจิเพราะหลังจากที่คุโดชินจิหายตัวไปลุงโมริโคโกโร่ก็โด่งดังขึ้นมาในที่สุดความจริงก็กระจ่างสักทีและทั้งหมดคือการหลอกถามของเขานั่นเองแต่เขาก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเขาชอบรันเป็นเรื่องจริงและขอให้คุโดชินจิทำให้เธอมีความสุขด้วยคนที่เก้าเซระมาซึมิในอนิเมะตอนที่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดชื่อตอนที่มีชื่อว่าการแข่งไขคดีที่โรงแรมผีสิงที่เธอทำท่าเหมือนว่าจะรู้ตัวจริงของโคนันอยู่แล้วจนในที่สุดก็มาเฉลยในฉบับหนังสือการ์ตูนไฟล์ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ว่าเธอและคนที่สิบแมรี่ซึ่งเป็นแม่ของเธอได้เห็นโคนันในทีวีแล้วก็จำได้ทันทีว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือคนที่เห็นที่ชายหาดเมื่อนานมาแล้วเพราะเขาเป็นคนที่ทำให้อากาอิสามารถหัวเราะได้แถมโคนันกับชินจิในวัยเด็กยังพูดคำเดียวกันอีกด้วยว่าผมคือลูกศิษย์ของโฮมก็เลยทำให้เธอรู้ได้ทันทีครับว่าคุโดชินจิถูกกรอกยาและทำให้กลายเป็นเด็กเหมือนกับแม่ของเธอนั่นเองคนที่ สิบเอ็ด อากาอิชูอิจิในตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ชื่อตอนคือคดีแช่เย็นของคุโดยูซากุอากาอิชูอิจิที่ได้ปลอมตัวเป็นโอกิยะซูบารุและมาอยู่ในบ้านของคุโดชินจิเขาได้เห็นโคนันคุยกับรันด้วยเสียงของชินจิในห้องน้ำอากาอิจึงรู้ได้ทันทีและพูดออกมาว่าแบบนี้นี่เองสินะเข้าใจแล้วแถมยังแอบมาแย่โคนันทีหลังอีกด้วยว่านักสืบม.ปลายคุโดชิจิเขาบอกมาแบบนั้นใช่ไหมล่ะอีกด้วยคนที่ สิบสอง จอมโจรคิดหรือคุโดบะไคโตะซึ่งข้อมูลเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะผมว่าเขารู้ตั้งแต่ตอนไหนหรือว่าเมื่อไหร่นะผมแต่มีหลายตอนแล้วก็หลายครั้งนะผมที่เขาเลือกปลอมตัวเป็นคุโดชินจิโดยที่เขารู้อยู่แล้วว่าหน้าตาของตัวเองเนี่ยเหมือนกับคุโดชิจินะผมและเขาก็ยังมั่นใจอีกด้วยว่าคุโดชิจิจะไม่มีทางโผล่มาซ้ำกันอีกแน่นอนเพราะว่าคุโดชินจิเนี่ยอยู่ในร่างของโคนันอยู่แล้วนั่นเองนะผมก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะผมสำหรับคนที่รู้ตัวจริงของโคนันนะผมและยังมีอีกบางคนนะผมที่เราไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในเวอร์ชันของภาพยนตร์นะผมซึ่งไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์หลักของเรื่องโคนันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ด้วยแล้วกันนะครับผมขาดตกบกพร่องใครไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ